สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณเลลิเดียนได้มีการโพสต์ข้อความ และโพสต์คลิป ลงในกลุ่ม อย่าหาทำ VVIP โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า เนี่ย เขาเรียกว่า ธาตุไฟแตก ควบคุมตัวเองไม่อยู่ แสดงธาตุแท้ออกมาด้วยคำสาปแช่ง
เขาร้องเรียนถึงเรื่องพญานาคอีกนะครับเอาเลยครับตามสบายนะครับถ้าสิ่งไหนนะครับ ถ้าสิ่งไหนเรื่องไหนนะครับ ทำให้โคตรเง่าสักราชนะทำให้พ่อแม่พี่น้องชื่อวงตระกูลของท่านนะครับ ทำแล้วชื่อเสียงวงตระกูลของท่าน นะมันจะสูงขึ้นท่านทำไปเถอะนะทำไปเลยนะครับ ถ้าสิ่งนั้น หรือเรื่องนั้นหรือเรื่องใดๆนะครับที่ท่านตั้งใจที่จะทำ แล้วทำให้ชื่อเสียงวงตระกูลโคตรเง่าสักราชของท่านมันตกต่ำลง ก็ขอให้มันตกต่ำแล้วก็ฝังลงไปใน พื้นพระสุธา นะ ขอให้ความคิดอัปยศอัปปีจันไรนะครับ ที่ท่านกำลังทำกันอยู่นะครับส่งผลให้ครอบครัวของท่านมีความวิบัติชิบหายนะ ขอให้ทุกอย่างนะครับที่ท่านทำอยู่นะส่งผลให้ครอบครัวของท่าน วงตระกูลของท่านนะเลือดเนื้อเชื้อไขของท่าน นะเกิดความ เขาเรียกว่า ไม่มีที่จะยืนในสังคม ก็ขอให้สิ่งนั้นนะครับมันย้อนกลับไปหาท่านนะครับครอบครัวของท่านของคุณหลายๆนะอีกหลายๆคนนะร้อยเท่าพันเท่า เป็นทวีคูณนะครับ คุณร้องไปเถอะนะ เรื่องอะไรแล้วแต่ที่คุณร้องนะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่นะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ถ้าท่านคิดว่าท่าน ไม่ปฏิบัติ ก็จะถือว่าท่าน ละเลยการปฏิบัติหน้าที่ ท่านอย่าลืมนะครับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ ที่ทำโดยลำเอียงทำโดยมิชอบ มันมีข้อหามีความผิดร้ายแรงมากนะครับถึงขั้น ถูกออกจากราชการก็มีนะครับ ถ้ารู้ว่าการปฏิบัติหน้าที่ครั้งนั้นทำโดยมิชอบ อย่าตกเป็นเครื่องมือนะครับของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับเพื่อความสะใจนะครับเพื่อการเอาชนะ คนคนหนึ่ง ที่ไม่เคยคิดที่จะทำผิด นะครับแม้แต่ครั้งเดียว ทำถูกเสมอ ไม่ได้ชมนะครับไม่ได้ชมตัวเองนะครับ ต้องการทำทุกอย่างให้มันถูกต้องเป็นตัวอย่าง ให้คนอีกหลายๆคน ที่คิดที่จะเป็นนักพัฒนา ทำให้ถูกต้อง ทำให้ถูกทุกอย่าง นะวันนี้ ขอให้สิ่งนั้นนะครับที่คุณกำลังกระทำกันนะครับ ให้มันย้อนกลับไปนะครับ ถ้าการตรวจสอบต่างๆมันทำแล้ว ทำให้โคตรเหง้าศักราชของท่านของคุณทั้งหลาย นะ เกิดความเจริญ นะก็ทำไป แต่ถ้าสิ่งนั้นมันเป็นการย่ำยี มันเป็นการให้ร้าย มันเป็นการตรวจสอบ ที่เพื่อการเอาชนะ คนคนหนึ่ง ก็ขอให้เรื่องราวต่างๆนะ ที่ท่านกำลังทำกันอยู่ ให้มันย้อนไปหาพวกท่าน
หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า สติ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว ทั้งผัวทั้งเมียเลยค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า วายวาย สันดานเดิม ที่ขี้กรบไว้โผ ฮ่าฮ่าฮ่า คำสาบาน กำลังเคลือบคลานเข้าหามันเริ่มสติแตกแล้ว สติแตก มานั่งด่าตัวเองให้ชาวบ้านฟัง มีคนสาปแช่ง มันทุกวันไม่พอ มันเลยต้องสาปแช่งตัวเอง ร้อนรุ่มจริงๆคนบาปหนา ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่มีใครรับคำที่มึงสาปแช่งนั้น มันก็หันเข้าไป หาตัวมันเองนั่นแหละไอ้จำเลย เริ่มควบคุมสันดาน และกำพืชตัวเองไม่ได้ละ FC ที่เคยสนับสนุน และโอนตังให้สองผัวเมียนี้ คิดใหม่ได้เลย วายวาย คุมตัวเองไม่อยู่แล้วหนึ่ง ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เคยทำผิด3 คดีแค่ศาลสั่งปรับ และโทษ ให้รอลงอาญาไว้ก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า คุณเลลิเดียนยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า โถ นั่งไร้สดเหมือนคนบ้า ที่มึงพูดเมื่อเช้าว่า ถ้านายธาตุไฟแตก คือมึงน่ะเสียทรง กู้ไม่กลับ พูดไม่มีสาระ พูดเหมือนผีบ้า อวยตัวเอง สภาพ ไอ้ป่วยตอนนี้ เมา เหมือนหมาร้อนรน มานั่งแก้ต่างในโซเชียล ให้ FC ฝ่ายหลงไหล
ถ้าบอกว่า ลุงเปลี่ยนไปนะครับใครกันแน่ที่เปลี่ยนไปนะครับลุงพลก็จะเป็นลุงพลคนเดิมนะครับ นะช่วยเหลือ คนนั้นคนนี้นะเรื่อยมาไม่เคยคิดหวังที่จะ ได้สิ่งตอบแทนกลับขึ้นมานะทำด้วยใจนะ ทำอะไรก็ทำไป นะวันๆก็ทำแต่งาน นะ ส่วนใครนะจะเปลี่ยนไปยังไงนะครับก็ดูเอาเองนะครับนะ
หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ขอทานต่อรอไร ฮ่าฮ่าฮ่า มันบ้าหรือเปล่า ยกหางตัวเองอยู่ได้ ลุงพวยก็เป็นขอทานคนเดิม คนที่กินได้ ทั้งเงินบุญเงินบริจาค และเงินค่าเปอร์เซ็นต์แต่ละช่องที่มาถ่ายทำ นี่หรือ คนที่ให้ ตู่ว่าเมืองน่ะ ตัวดูดเงินทั้งมิตรและ FC ตัวยง และเมีย ออกมาปากดี ยามมีเงิน ระวังนะ เดี๋ยวโดนถอนประกัน จะไม่มีเวลา มาใส่วิก มาเห่าหน้ากล้อง แบบนี้ นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ